ปราสาทหินพนมวันจังหวัดนครราชสีมา เป็นโบราณสถานในคติความเชื่อของขอมโบราณ พบหลักฐานสำคัญเป็นทับหลังอายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 และมีการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 โดยสร้างปราสาทและกลุ่มอาคารอื่นด้วยหินทราย ทับซ้อนบนฐานเดิม ปราสาทหินพนมวันเป็นศาสนสถานในพระพุทธศาสนา มีพระพุทธรูปปางแสดงธรรม ประดิษฐานอยู่ภายในอันตราละของปราสาทประธาน แผนผังของปราสาทหินพนมวันมีลักษณะเดียวกับปราสาทหินพิมาย แต่มีขนาดเล็กกว่า เป็นศิลปะร่วมแบบบาปวน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปราสาทประธานล้อมรอบด้วยแนวระเบียงคดที่มีโคปุระทั้งสี่ทิศ ภายในระเบียงคดพบแนวฐานอาคารอิฐหลายหลัง ล้อมรอบปราสาทประธาน บริเวณโดยรอบปราสาทเงียบสงบ มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา อากาศจึงเย็นสบาย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย